สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แฮทมาแกงส้มภาคใต้ <coughs> แกงส้มภาคใต้ แกงส้มปลา ใส่ผักที่ว่าแบบ <laughs> อะไรมีอะไรผักก็ใส่ได้ แกงส้มแบบภาคใต้นะคะ อันนี้ไหมทำให้มะขามมันสุกก่อน มะขามเปียกนะคะ เนี่ยทำมะขามเปียก ต้มมะขามให้มันสุก เดี๋ยวค่อยเอาน้ำมัน อยู่กันสองคนลูกชายค่ะ ที่มาเลนะคะ อยู่ที่มาเล ไม่ใช่เมืองไทยนะคะ อยู่ที่มาเล อยู่มาเลเซียค่ะ อยู่รัฐเกดดา อยู่ไม่ไกลจากประเทศไทย แล้วทำแกงส้ม แกงส้มภาคใต้ แอดก็เป็นคนหาดใหญ่ เป็นคนหาดใหญ่ค่ะ เครื่องแกงส้มนี้แอดทำเองนะคะ ทำด้วยมือ มีครก ครกเรียบร้อย ครก ครก <laughs> มีครก นี่เครื่องแกงส้ม แอดตำไว้ก็ใส่ตู้เย็นไว้ เครื่องแกงส้มตำหยาบๆหน่อยนะคะชอบแบบ <laughs> ไม่ชอบแบบละเอียด เครื่องแกงส้ม แกงส้มภาคใต้นะคะ แกงส้มภาคใต้ ใส่ขนาดนี้ คงจะเผ็ดเยอะ <laughs> ลูกชายก็กินเผ็ดได้ ที่เหลือเราก็ใส่ตู้เย็นอีก เหลือเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ วันนี้ว่างแล้ว วันนี้ว่างแล้ว ลดความร้อนหน่อย เดือดแล้วเราก็ใส่ เดือดแล้วเราก็ใส่ปลาลงไป แล้วก็ใส่ผัก แต่ว่าผักที่ว่ามันแข็งๆ เราก็ใส่ก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้แฮทใส่ผักนี่หลายอย่าง เนี่ยแฮทใส่ผักหลายอย่างวันนี้ค่ะ ใส่หัวไชเท้าแล้วก็ทดในนั้นอะไรผักอะไร ผักไส้ซิมก็มีแล้วก็ผัก อันนี้ผักขาอะไรไม่รู้บอกไม่ถูก เราก็ใส่หัวไปก่อน เพราะว่าปลานี่มันแบบมันเปื่อยเร็ว เราก็ใส่ผักที่ว่าแข็งๆไปก่อน ใส่แบบรุนแรง ใส่แบบรุนแรงเลยเนี่ย หิว หลายวันแล้วไม่ได้ทำอาหารนะ เป็นอาทิตย์กว่า เกือบเดือน 2 อาทิตย์ได้นะ กินข้างนอก เพราะวันนี้อยากกินแกงส้มแล้วก็ทำเอง ก็ทำให้ทุกคนดู แกงส้มรสชาติแบบใต้ๆ แบบปักษ์ใต้เลย ก็มีใส่ผักด้วย นี่ ใครรู้บ้าง นี่ใครรู้บ้าง ใครรู้จักบ้าง ยอดมัน ยอดมันใต้ดิน ยอดมัน
คิวเมีย
ยอดมันอะนะ ยอดมันที่ว่ามัน เขาเรียกมันอะไร มันลา มันลา ใช่ เนี่ย มันใต้ดินอะ ไม่ใช่มันสำปะหลังนะคะ นี่ยอดมัน เราก็ใส่นิดนึง เพราะว่าที่บ้านแอดมีปลูกไว้ มีปลูกไว้แล้วก็ไปเก็บมานิดนึง ผสมผักเยอะ ผสมผักเยอะ แอดชอบกินผัก ผสมผักเยอะ โอ้ย รสชาติแบบสงสัยเผ็ด นี่ค่ะ ผักนี่ค่ะ เอามันเดือดก่อนนะคะ เดือดแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ ให้มันเดือดก่อนเราก็ปิดฝา เดี๋ยวสุกแล้วแอดก็ทำให้อีก ให้ดูอีก โอเคนะคะ เดี๋ยวแอดก็ทอดไข่ ทอดไข่ใส่หอมใหญ่แดง หอมใหญ่แดงแล้วก็ แกงส้มปลาทู เขาเรียกปลาลังเหรอ ไม่ใช่ปลาทู ปลาทูไหมอ่ะ ไม่ใช่ปลาทูนะ ถ้าปลาทูบ้านเรามันก็ตัวใหญ่ อันนี้มันตัวเล็กๆ เขาเรียกว่าปลาอะไร ปลาข้างเหลืองอ่ะ พูดแอดบอกไม่ถูกว่าไม่รู้ปลาข้างเหลืองหรือปลาลัง แล้วก็เดี๋ยวก็ทอดไข่ ไข่น้ำปลานะคะ ไข่แช่น้ำปลา ไข่แช่น้ำปลา ก็อยู่กันสองคนนะคะ ก็สามสี่ชิ้นแค่นั้นแหละ แล้วก็มีทอดปลานี้ด้วย เพราะแอดไม่ได้ออกไปตลาดนะ วันนั้นก็ซื้อปลานี้มา ก็อยากกินปลา มันทอดมันอร่อย มันกรอบอร่อยไง ปลา ไม่ใช่ปลาทูใช่ไหมคะ นี่มันเรียกว่าปลาข้างเหลืองอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ ถ้าบ้านเราก็ภาคใต้ก็เรียกว่าปลาลัง ปลาลัง ปลาลังนี่มันก็คล้ายๆปลาทูนั่นแหละ มันตระกูลปลาทูเหมือนกัน แต่มันก็เวลาทอดแล้วมันอร่อยดี กินกับน้ำพริก กับกะปิอะไรแบบนี้ ก็เดี๋ยวก็ทอดไก่ ไก่ทอด ไก่ทอด แล้วก็มีไข่เจียว ไข่เจียวหอมใหญ่ ไข่เจียวหอมใหญ่ โอเค ข้าวก็สุก รอลูกชาย อยู่กับลูกชายสองคน ก็ทำไม่รู้กี่อย่างไม่รู้ หนึ่ง ตอนสี่อย่าง ทำสี่อย่าง ก็กินสองคนแล้วลูกชายก็กำลังโตแน่นอนเขาเรากินเยอะอยู่แล้ว แต่แอฟยังกินไม่เยอะหรอกกิน วันละครั้ง วันละครั้งกินข้าววันละครั้ง แต่กินอย่างอื่นมากกว่า โอเคนะคะ นี่การผักสุกแล้วก็ใส่ปลาลงไป ใส่ปลาแล้วก็ใส่มะขาม ใส่น้ำมะขาม ถือกล้องเองนะเดี๋ยวนี้ เพราะว่าไม่ถนัดที่วาง นี่มะขาม ใส่มะขามเปียกลงไป แกงส้ม แกงเหลืองนะ คนภาคกลางเขาเรียกว่าแกงเหลือง คนภาคใต้เขาเรียกแกงส้ม แกงส้มปลาทู ใส่ผักหลายอย่าง ทุกคนก็คงทำเป็นนะคะ แกงส้ม แอดเป็นคนหาดใหญ่ แต่มาอยู่มาเล 28 ปีแล้วมั้ง ก็ไปหาดใหญ่ก็รู้ว่าปี 2 ปีที่ 2 ปี ปีกลับครั้งว่า แล้วแต่ตอนที่ว่า MCO นั้นตอนที่ว่าไปไม่ได้ไปเลย 3 ปี เพราะปิดเมือง ปิดประเทศอะ ประเทศ ใส่เสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องคนแบบแรงๆนะคะ เดี๋ยวปลามันไม่สวย ปลาไม่เป็นตัวเป็น เดี๋ยวเราก็ชิมดู ชิมดูว่า รสชาติอร่อยยัง เมื่อกี้แอดใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ใส่รสนัวนิดนึง <laughs> ผงรสนัว ความเปรี้ยวได้แล้ว จะใส่นั้นอีกนิดหนึ่ง โอเคนะคะ นี่แกงเหลือง แกงส้มภาคใต้ แกงส้มภาคใต้ก็มีแกงส้มปลา แล้วก็มีแกงส้มหมู แกงส้มอะไรก็ได้ ที่ว่าแกงได้ แกงส้มปลาแซลมอน แกงส้มปลา แต่ลูกชายก็ชอบกินแกงส้มหมู หมูสามชั้นอร่อยมากเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวไว้ดูเวลาเสร็จแล้ว ไว้ทำกับข้าวเสร็จแล้วให้ได้ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ ทำเสร็จแล้ว ไข่เจียว ไก่ทอด ไก่ทอดน้ำปลา ไก่ทอดน้ำปลาเป็นแบบนี้นะ ไก่ทอดน้ำปลา ไก่ทอดน้ำปลา แล้วก็มีผักแกล้ม ผักแกล้ม ผักแกล้มด้วย มีแตงกวา มีถั่ว มีใบโหระพา เฮ้ย กะเพรา เอ้ย โหระพา ใช่ โหระพา แล้วก็มีแกงส้มปลา โอเคนะคะ มากินแบบใต้ๆ อร่อย วิตามินเยอะ <laughs> มาทุกคนมากินข้าวด้วยกัน นี่บ่าย 3 โมงแล้ว ก็กินข้าวตอนเช้านะ นี่คือข้าวตอนเย็นแล้ว กินข้าวตอนเย็นแล้ว ตอนเช้าก็กินพวกโรตีอะไรแบบนี้ โอเคนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้แฮทด้วยนะ มากินข้าวกัน มากินข้าว กินข้าวอร่อยอร่อย โอเคนะคะ บ๊ายบาย ให้กำลังใจแฮทบ้างนะคะ ใครที่ดูก็กดไลค์ กด Subscribe ให้แฮทด้วยนะ